5 วันขายได้ 1 ล้าน ผมบอกเลยนะครับ 5 วันเนี่ยที่ผมขายเกิน 1 ล้านด้วย และนี่ไม่ใช่ราคาคุยไม่ได้ตอแหล บาดเจ็บจริงเจ๊งจริง เจ็บปวดจริงๆ ร้องไห้จริงๆ เอาตีนมาก่ายหน้าผากจริงๆ นี่คือหลักสูตรไลฟ์สดที่ผมโคตรตั้งใจทำเอามาตีแผ่ ก่อนหน้านี้มีคนถามพี่เยอะมากว่าทำไมเป็นอาจารย์อยู่ดีๆทำไมกระโดดไปขายทุเรียนอดอยากเหรอลำบากเหรอทำไมต้องไปเป็นพ่อค้าเหตุผลก็คืออยากจะลองไปขายให้ดูอยากขายให้เห็นพี่เชื่อว่าไม่มีอาจารย์คนไหนในประเทศไทยที่ลงไปทำด้วยตัวเองไปผิดพลาดไปเจ๊งไปเห็นเองและเอาความรู้นี้มาตีแผ่สอนคนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ดังๆนะครับคุณพิมรี่พายคุณบางฮาซันหรืออีกหลายคนก็ตามเขาต้องโฟกัสกับธุรกิจของเขาตื่นมาก็ต้องไลฟ์สดตอนเย็นก็ไลฟ์สดเขาไม่มีเวลามาสอนคนดังนั้นคนที่จะสอนคนได้คือคนที่เป็นอาจารย์มีทักษะในการถ่ายทอดกับ2คือเขาต้องลงไปคลุกขายจริงไลฟ์สดจริงตั้งกล้องจริงพูดกับคนจริงๆแล้วมีสินค้าขายจริงนี่ต่างหากที่ถึงจะเอามาสอนคนได้ไม่ใช่เอาทฤษฎีที่ไปแปลมาจาก YouTube ของภาษาอังกฤษแล้วเอามาแปลสอนคนพี่ว่าอันนี้ไม่ได้ประโยชน์จึงเป็นที่มาของการที่พี่ต้องกระโดดไปเป็นพ่อค้าทุเรียนแล้วขายสดผ่านไลฟ์สดออนไลน์ไอซีรีส์เนี้ยเล่าทุกคนฟังก่อนว่าทำไมต้องเลือกเครื่องมือไลฟ์สดไลฟ์สดเนี่ยนะครับมันดีกว่าวิดีโอตรงนี้ถ้าตัดต่อวิดีโอเนี่ยถ่ายเสร็จปั๊บใช่ไหมครับต้องมานั่งถ่ายตัดต่อตัดต่อนั่งมาเลื่อนคลิปบางคนเนี่ยตัดต่อนานตัดต่อไม่เป็น2วันก็ยังไม่เสร็จกว่าจะได้โพสต์โอ้นานมากแต่ในขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยนะครับใช้มือถือเลยขาตั้งกล้องอันนึงกดไลฟ์สดปั๊บวิดีโอ record เลยแล้วก็ broadcast ไปให้คนเห็นได้เลยลูกเพจเห็นได้เลยดังนั้นนะครับการไลฟ์สดอ่ะมันจึงง่ายกว่าแต่ไลฟ์สดไม่ง่ายนะบางคนไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดก็ยังไม่มีคนดูเลยเข้าใจป่ะแต่ไงพี่เชื่อว่าไลฟ์สดเนี่ยมันปิดการขายได้ง่ายกว่าทำวิดีโออ่ะพี่เชื่อว่าสิ่งนี้ควรเอามาสอนควรเอาไปตีแผ่เราก็เลยแกะคนเก่งๆเหล่านี้แต่เราแกะไปแล้วนะครับเราพบว่าการไลฟ์สดเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมาไลฟ์สดแล้วขายได้เลยมันจะต้องมีวิธีมี how to นี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่พี่ต้องลงไปทำเอง 1 เครื่องมือไลฟ์สดเนี่ยจำเป็น1ละกับ2ที่พี่ต้องแกะก็คือที่พี่แกะมาได้จาก3คนนี้3คนนี้นะครับนอกจากใช้เครื่องมือเป็นมีสิ่งหนึ่งที่เขาเจ๋งมากที่เขาทำให้เขาขายดีคืออะไรว่าสินค้าเขาดีคนแรกบางฮาซันเจ้าพ่ออาหารทะเลเขาได้วัตถุดิบอาหารทะเลจากพี่น้องชาวสตูลสดๆจากทะเลนะครับแล้วมาแปรรูป1ของเขาดีของเขาดีเขาจึงขายง่ายน้องพิมรี่พายสินค้าปลาร้าสินค้าคอลลาเจนหรือสินค้าที่พริกทอดของอะไรของนางเนี่ยผ่านอย.หมดเลย1ได้มาตรฐานแล้วก็รสชาติถ้าไม่อร่อยคนไม่พูดต่อหรอกดังนั้นสินค้าดีทำให้คนขายง่ายดังนั้นสิ่งที่จำเป็นต้องมี2อย่างในการทำธุรกิจเกี่ยวกับการไลฟ์สด1คุณต้องใช้เครื่องมือเป็นกับ2คือคุณต้องมีสินค้าที่ดีนี่คือต้นน้ำที่โคตรสำคัญเลยของการทำไลฟ์สดที่พี่ไปแกะมานะเมื่อพี่รู้2สิ่งนี้ละ1กูใช้เครื่องมือไลฟ์สดไปละแต่กูไม่มีสินค้าของตัวเองบ้านเราเป็นธุรกิจการสอนเราสอนคนถูกป่ะแล้วเราได้เงินแต่เราไม่มีสินค้าของตัวเองเอ้าทำไงอ่ะก็ต้องเดินไปหาสินค้าที่ดีเพราะว่าทุกๆเจ้าที่เขาไลฟ์สดเนี่ยเขามีสินค้าดีหมดถูกป่ะคิดเอ๊ะขายอะไรดีวะขายครีมดีไหมขายครีมไม่น่าจะรอดหน้าตากูเหี้ยขายอะไรดีวะขายอาหารทะเลก็แพ้ฮาซันเขาเอ้ยขายปลาร้าก็แพ้พิมรี่พายจะขายทำไมอ่ะเข้าใจป่ะก็เลยมองหาวัตถุดิบจนสุดท้ายพบว่าในหน้าร้อนที่ผ่านมาตอนที่เราคิดโปรเจกต์เนี้ยช่วงหน้าร้อนมีสินค้าตัวนึงที่แบบขายดีมากมันคือทุเรียน ทุเรียนคือราชาของผลไม้ เราไปทำ research มาเราพบว่าทุเรียนเมืองไทยเนี่ยถูกส่งออกไปทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศจีนผลิตได้เท่าไหร่ ปลูกได้เท่าไหร่นะ เอาทุเรียนออกมาเนี่ยขายเกลี้ยงรับซื้อเกลี้ยง demand มีสูงมากเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุเรียนนี่แหละคือเทพเจ้านะครับแล้วก็ไปจับธุรกิจทุเรียนแล้วก็นำธุรกิจทุเรียนเป็นสินค้า ก็เลยเริ่มต้นไลฟ์สดทุเรียนจำได้ไหมก่อนหน้านี้มีคลิปคลิปหนึ่งที่พี่เอามาเล่าให้ฟังลูกเพจหลายๆคนของกูจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ยุงเนี่ยกระโดดไปขายทุเรียน 5 วันแรกที่พี่ขายเนี่ยขายได้ล้านกว่าบาท ทุเรียนขายทุเรียนได้ล้านกว่าบาทไลฟ์สดขายวันแรกเนี่ยยังไม่ได้คิดเลยนะว่าจะขายแค่รู้สึกว่าเฮ้ยลองดูไม่เห็นเสียหลายอะไรลองดูเอามือถือมาง่ายๆเลย แล้วใช้มือเดินถือแล้วก็มีพี่น้องเป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้เรื่องทุเรียนแล้วก็พี่น้องก็หาทุเรียนมาให้เรานะครับขาย 5 วันขายได้ยอดทะลุล้านบาทโหมันแบบ Amazing มากแล้วพี่รู้สึกเลยนี่แหละเราใช้เครื่องมือไลฟ์สดเป็น 2 สินค้าเราดี เป็นที่ต้องการของตลาดมันถึงขายได้วันหนึ่ง300 ออเดอร์ขึ้นไปอาจารย์นี่คือเหตุผลเลย แต่ขายดี peak เลยมาถึงขายดี peak เลยก็ต้องมีข้อเสีย ขายดีมาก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 แต่เราไม่รู้ระบบจัดการเพราะตอนนั้นมันมือใหม่หัดขาย ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นวันช่วงวันแรงงานแล้วหยุดยาว ปรากฏว่าระบบขนส่งเนี่ยครับส่งทุเรียนให้เราล่าช้า โดยเราเนี่ยแพ็คล่าช้าด้วย ระบบขนส่งก็ล่าช้า delay ครับอีกเพราะมันช่วงวันหยุดยาวทำให้ทุเรียนไปถึงมือลูกค้า ปรากฏว่าเกิดปลาร้าเกิดเน่า เกิดเสียเกิดโอ้เอาง่ายๆขายได้ล้านเจ๊ง 8 แสนกว่าบาทเจ๊งไป 80%โดนเคลมคืนเงินลูกค้านะครับต้องแพ็คทุเรียนใหม่ไปลูกใหม่ไปให้เขาคือแบบเจ็บปวดมากถือว่าพังมากเพราะอะไรรู้ว่าเพราะมาถึงปั๊บเสือกขายได้เลย มาถึงปั๊บเสือกขายได้เลย จริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้การเริ่มต้นธุรกิจมันต้องแบบค่อยๆขายได้วันละลูก2ลูก3ลูกก่อนเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้การแพ็คกล่องเรียนรู้ความเจ็บปวด สมมติว่าพี่วันแรกพี่ขายได้แค่10ออเดอร์คือพี่คงบาดเจ็บแค่5กล่อง6กล่อง แต่นี่มาถึงปั๊บขายได้300กล่องเลย มันถึงแบบควบคุมความเสี่ยงไม่อยู่ มันเลยเจ๊งเยอะขนาดนี้ นี่คือสิ่งแรกที่เราเจอในกรณีที่เรากระโดดไปในธุรกิจทุเรียน ไม่มีคำว่าสำเร็จเร็วมาถึงขายดีเลยไม่ได้แปลว่ามึงประสบความสำเร็จมึงเจอปัญหาใหญ่แล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่ก็เอาสิ่งนี้ไอ้ครั้งแรกที่เราเจ็บปวดเนี่ยมาค่อยๆ แก้ปัญหาถอดรูทว่าเราผิดพลาดเพราะอะไร ซึ่งไอ้ความผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยนะครับหรือไอ้ how to ทั้งหมดที่พี่ไปเรียนรู้ในจักรวาลทุเรียน ในจักรวาลการทำไลฟ์สดขายเป็นพ่อค้าออนไลน์ขายเนี่ยจะมาตีแผ่ในซีรีส์นี้ 10 ตอนหลังจากนี้จะมีคนดูและไม่มีคนไม่ดูเยอะมาก แต่เชื่อว่าไอ้ how to ไอ้ความรู้ที่กูไปกระโดดมาที่กูสาเสียเวลาไปขลุกไปลุยไปยกทุเรียนหนามตำไปทำทุกอย่างไปเจ็บปวดไปเจ๊งน่าจะมีประโยชน์ต่อพี่น้อง ครั้งนี้ที่ผมลงไปเนี่ยผมลงไปเป็นพ่อค้าจริง ๆ ขายทุเรียนจริง ๆ ขายผ่านออนไลน์จริงๆไลฟ์สดจริง ๆ เจ็บปวดจริง ๆ ร้องไห้จริง ๆ เอาตีนมาก่ายหน้าผากจริง ๆ ทุกบทเรียนที่ผมไปตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา ถูกกลั่นกรองมาทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นตอนๆในซีรีส์นี้นะครับซึ่งผมจะตีแผ่เป็นตอนๆให้คุณเห็นเลยว่าบาดเจ็บเป็นยังไง อย่าทำแบบนี้มึงจะได้ไม่เจ๊งทำแบบนี้คุณขายได้แน่นอนไลฟ์สดใช้เครื่องมือแค่นี้พอนะครับแล้วขายได้มันมี how to อะไรบางอย่างที่ผมไปเรียนรู้ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา แล้วผมเชื่อว่าคุณจะได้ไม่มาเสียเวลาในการเรียนรู้มันเอง ไม่ต้องมาเจ็บปวดไม่ต้องมาเจ๊งไม่ต้องตีนไก่หน้าผากเหมือนผม ผมเชื่อว่าตลอด 10 คลิปนี้ถ้าคุณดูนะ คุณจะได้อะไรมากๆ และผมเชื่อว่าคุณจะผ่านวิกฤตนี้ โดยใช้เครื่องมือการไลฟ์สดนี้อุ้มธุรกิจคุณให้ผ่านไปได้ครับ